ครับยายนอมยังไม่มาเลยยายนอมยังไม่มา
อ๋อแสดงว่าน้ำท่วมแค่นี้
คือมันเนี่ยค่ะพี่มันจะเข้าแค่ตรงนี้กลัวบ้านไม่เข้า
ครับ เพราะว่ามันยกสูงขึ้นเยอะเลยนะครับ
ใช่ค่ะ
อืม
นี่ถ้าเกิดพี่เด็กๆสัก3 ขวบเนี่ยก็ไปเข้าแถวๆนี้ใกล้ๆบ้าน
ครับ ครับมีหลายโรงเรียนอยู่ใช่ป่ะครับ
ค่ะโอ้พี่มีอัสสัมชัญยอเซฟ
ครับอืม
แล้วก็ฝั่งไอ้ศาลายาถ้าข้ามสะพานไปก็จะเป็นเขาเรียกอะไรมหิดล
มหิดลนะครับผมทำงานอยู่ข้างๆมหิดลนะครับเป็น
ใช่ เออนั่นแสดงว่าเข้าตรงนั้นแต่ว่า
เป็นข้าราชการกองทัพเรือครับมีหน่วยกองทัพเรืออยู่นั่นหน่อย
อ๋อนั่นดีเลยค่ะใช่นั่นดีเลย
ครับแล้วสะพานตรงนี้มันกำลังจะสร้างเสร็จ
ใช่แล้ว แล้วก็เซ็นทรัลกำลังจะเปิดนะคะ
ครับ
แต่หนูบอกเลยว่าถ้าเกิดถนน
เออใครว่าแต่นี่ยังไม่เห็นพื้นที่เซ็นทรัลนะคะก็ถามว่า
อยู่ตรงเลยเลยตรงนี้ไปค่ะพี่ไอเขาเรียกว่าตรงข้ามกับโลตัสมันจะอยู่ตรงสะพานเลยไอ ใกล้ๆไทยวัสดุ
ใครก็คือสิเดี๋ยวต่อไปแถวนี้เจริญ
พี่คะถ้าเกิดสมมติถนนข้ามเสร็จโลตัสไอ เซ็นทรัลมาตรงนี้ขายไม่ได้ค่ะ31หนูบอกแค่นี้เลย
ทำไมอ่ะ
ราคามันขึ้นพี่
อ๋อราคาขึ้นตามความเจริญ
พี่ลองไปดูได้เลยค่ะ
ราคาขึ้นตามความเจริญ
ใช่ถนนมา แล้วก็ห้องครัวหนูก็ทำใหม่นะคะพี่เชิญค่ะ ไม่คิดว่าพี่จะมาแบบว่ามาเร็วเลยนะ
ไม่ไอ้นี่คือไปรู้ใช่ไหมความหมายว่าคืออะไรเราก็รู้อยู่ใช่ป่ะแต่ว่าจะมารู้ว่าบ้านมีรอยร้าวรอยแตกรอยอะไร
ค่ะ พี่ไม่ต้องเพราะนี่หนูเขาเรียกว่าทำแกรนิตบล็อกให้พี่ช่างทำเสาเข็มอะไรเรียบร้อยไม่ซุดไม่อะไรไม่ต้องกลัวน้องเหนือให้
ใหญ่หลังใหญ่อยู่ตรงนี้
ค่ะใช่
เรื่องความใหม่พอขนของไป
อ๋อใช่มันก็โล่ง
ตรงนี้เป็นห้องอะไรครับ
ห้องครัวหนูเพิ่งต่อมาใหม่ค่ะเชิญค่ะ
อ๋อ ครับเป็นห้องครัวในบ้านใช่ไหมครับ
ใช่แล้วก็ข้างนอกนู้นมันจะแบบว่าถ้าพี่ทำกับข้าวมันก็จะไม่เหม็นนะคะเพราะมันออกข้างนอกใช่
อากาศถ่ายเทได้ ครับ
นี่หน้าต่างค่ะ ถ้าทางอยากจะทะลุไปก็เจาะเนี่ย
เปิดพัดลมดูดอากาศได้เลยสบาย
พี่ไม่ต้องเปิดเลยค่ะเพราะว่าผ่านแล้วมันก็ออกไปข้างนอก
อ๋อมันมีลมเข้าทางนี้ป่ะครับ
ค่ะทางนู้นก็มีเป็นที่ซักผ้า
อ๋อเป็นที่ซักผ้า
ค่ะพี่จะมีแบบว่าเอาเครื่องซักผ้าไว้ตรงนั้นหรือว่าจะไปซักข้างนอกก็ได้เพราะหนูทำบานไว้ค่ะ
ครับ อืม
เชิญได้เลย ค่ะเชิญค่ะบอก
ปิดตาสบายนะคะดูได้
ค่ะเชิญเลยค่ะ
ก็ถือว่าสะอาดไม่ใช่ไม่สกปรกหรอกค่ะแม่ อย่างนี้สกปรกไม่รู้จะว่ายังไงแล้วไปเจอบ้านข้างถนนนี่แย่เลย
น้องเหนือไปดูนี่ป๊าป๊ามายังเรียกป๊าป๊ามา
ข้างนี้ซักล้าง
หนูน่ารักไม่โกรธนะ
เปียก
อืม
น้องเหนือไม่น่ารักเลย ตรงนี้หนู ทำเสาเข็มไม่หมดเลยนะคะพี่ไม่ต้องกลัวว่ามันจะทรุด
ครับอ๋อวางแนวเสาเข็มครับ
ค่ะแล้วก็ลงรถนั่นเหมือนกัน
อืม ครับ
ลงรถแล้วก็ทำเพิ่งทำใหม่นะคะ
ครับ
บ้านหนูจะทรงเดียวกับบ้านข้างๆนะคะ
เลยหน้าตาเหมือนกันเลย
เหมือนกัน
หน้าตา
ค่ะ แล้วก็มีห้องเก็บของหนูกำลังจะย้ายก็เลยเก็บของห้องนี้มาไว้ตรงนี้
ต่อไป
ค่ะมีของเล่นน้องเหนือด้วยบอกคุณอาดิ
ต่อไปก็จะเป็นห้องโล่งนั่งอยู่
ค่ะใช่หนูเก็บของอะไรไว้ในนี้ค่ะพี่
ครับอืม
เพราะว่าหนูกำลังจะแบบว่าเก็บของไว้ก็จะย้าย
ครับ
เมื่อเราจะนี่เหรอลูก
เดี๋ยวจะเป็นห้องเด็กก็อยู่ได้
ได้ค่ะใช่มันเป็นห้อง
นั่งเอานุ่นมา
ได้
ให้นั่งด้วย
เดี๋ยวขออนุญาตนำชมข้างบนนะครับ
ได้ค่ะได้ค่ะเชิญเลยค่ะ ขึ้นไปเลยบอก
แต่ห้องน้ำดูยังคะ
ข้างบนห้องน้ำมีสองห้องนะคะ
ที่นี่ยุงเยอะป่ะครับ
ไม่มีเลยพี่ดูบ้านหนูก่อนหนูไม่ให้ยุงเข้ามาเลยหนูบอกแค่เนี้ยเพราะว่าหนูมีเด็กเล็กไงคะพี่
ไม่มี <laughs> ครับ ใช่ครับ
ตัวเด็กเล็กมาที่บ้านนะ บน
บอกว่าเชิญค่ะแต่ว่าลกหน่อยนะคะ
บนเลยบนสุดบ้าน
ไม่เป็นไรครับ
เพราะว่าเพิ่งยังไม่ได้เก็บเลยค่ะ
<laughs> ไม่เป็นไรครับ เอาแค่คร่าวๆพอครับไม่ต้องมาก <laughs> ก็คือให้รู้ว่าตอนนี้มีข้างบนมีสามห้องนอนใช่ไหมครับ
ค่ะมีตรงนี้หนูทำเป็นห้องพัก
ครับ อ๋อก็คือเป็นสองห้องนอนโอ้
อ่า
นี่ห้องน้ำ แล้วก็ห้องเล็กนี้เป็นห้องพระ
ดูความสว่างถ้าเราไปเลยเปิดความสว่าง
สว่างอะ
สว่างไหม
สว่าง เนี่ยไม่ได้เปิดไฟเลย
เอออยู่ความสว่าง
ยังไม่เปิดไฟก็สว่างค่ะพี่ไม่ต้องใช้ไฟอัน
เออ
ครับ
นี้ห้องน้ำไม่ต้องร้อนพี่ค่ะขอโทษนะคะมันรกหน่อยค่ะพี่เลย
ครับ ไม่เป็นไรครับ
หนูขอโทษจริงๆ
ไม่เป็นไรปล่อยรกๆเป็นไร
คร่าวๆครับไม่อะไรมาก
อันนี้ห้องนอนนี้จะกว้างมากแล้วจะมีห้องน้ำในตัวพี่เชิญเลยค่ะ
ใช่ครับเลยโอ้โห ยาวมาจากนี่เลย
ใช่เนี่ยลูกหนูวิ่งเล่นเลยค่ะพี่เตะฟุตบอล
ครับ อ๋อฮะ
พี่เข้ามาดูได้เลยเชิญค่ะ
มีห้องน้ำในตัวนี้
เชิญเลย
ห้องน้ำทำห้องน้ำ
โอ้ห้อง
ห้องแบบ
ก็แฟนหนูบอกว่าตอนที่เขาอยู่รามอ่ะ ห้องเนี้ยกว้างกว่าห้องที่เขาอยู่อีกเขาบอก
เมื่อก่อนยังไงเคยเช่าอพาร์ตเมนต์อยู่นะ
อ่า
โอ้ห้องน้ำถือกำมังก็ยังหมุนไม่ได้เลย
แม่
ไม่มันจะแค่นี้ค่ะห้องน้ำ
หนูนอนไหนครับ
กำมังยังวางไม่ได้เลยมีแต่ห้องฉี่อย่างเดียว
นอนตรงไหนครับ อ๋อนอนตรงนี้เหรอครับอ๋อ
อันนี้เตียงหนูก็แถมนะคะแล้วก็แอร์ก็ใหม่หนูทำเปลี่ยนใหม่หมดเลยแอร์
ครับ ครับ อ๋อครับ
อ๋อนี่เตียงให้
เตียงให้ค่ะแล้วก็มีที่ทำน้ำอุ่นมีอะไร
โอ้ห้อง จริงๆนะห้องน้ำนี่หรู <laughs> กว้างมาก
กว้างมากใช่ไหมคะทำใหม่หมดเลยค่ะเปลี่ยนพื้นเปลี่ยนอะไรใหม่หมดเลย
ครับ อ๋อ
ออกเครื่องทำน้ำอุ่นนี่เขาให้ครับ
อือฮึ
โอ้ยฝักบัวไปเลยเลย
บอกว่าให้หมดเลยค่ะ
ที่นอนเนี่ยกลับที่นอนเอากลับ
มีมี
มันเก่าพี่เอาของหนูเลย
มีรั่วมีอะไรบ้างเปล่าครับหลังคาไม่มีรั่วไม่มีซึมเลยใช่ไหมครับ
ไม่มีค่ะพี่ค่ะไม่มีซึมพี่ดูได้
อ๋อ
แล้วก็บอกตรงนี้เลยว่าหนูขายบ้านไม่ใช่ว่าขายแบบไม่ดีแล้วก็ให้พี่ด่าทีหลังพี่ไม่ต้องกลัว
ครับ ครับ ครับ
นี่ ไอ้ตู้นี้ให้เหรอคะ
มันเก่าแล้วนะคะพี่อยากได้
ไม่ไม่เป็นไรค่ะคือจะได้เราจะได้หาซื้อเพิ่มไงเออที่ถามดูก่อน
อ๋อถ้าพี่อยากได้ก็ให้แต่มันเป็นของเก่าแล้วค่ะแบบว่ามันไม่ค่อยดีแล้วค่ะแบบหนูไม่รู้ว่า ต้องบอกว่า มันเป็นไม้ใหม่ค่ะพี่
เอาก็เอาเป็นว่าถ้าไปใช้ทำประโยชน์ได้ก็ไปเถอะแต่ถ้าทำประโยชน์อะไรไม่ได้ก็เอาไว้ก็ไม่เป็นไร
ครับ
ให้หนูไปเถอะเนาะ
ถ้าเกิด
<laughs>
แต่เตียงเนี้ยหนูต้องบอกพี่ก่อนนะ
ทำประโยชน์ได้
ครับ
ว่าเตียงเนี้ย23,000นะคะ
ครับอ๋อ
เพราะว่ามันไม่มีขายที่ไหนหนูสั่งเขาทำ
อ๋อ
ค่ะ ค่ะเตียงให้
ไม่ถามว่าเราจะได้ซื้อถูกอะไรอย่างนี้นะเราก็ไปซื้อ
หนูจะพูดหนูจะบรรยายในที่ว่าหนูขายว่าแถมอะไรบ้างอย่างข้างล่างหนูก็แถมให้โต๊ะกินข้าวและโต๊ะไม้สัก
อ๋อ
อ่าไปหนูทำเลยนะ
นี่ห้องน้ำเหรอ
ห้องน้
ค่ะห้องน้ำเข้าไปดูได้ค่ะพี่หนูทำใหม่หมดเลย ทำใหม่ทั้งสามห้องเลยค่ะ
อืม
แล้วก็
ำที่ทำนี่คือทำไปเมื่อไหร่ครับนานยังครับหรือว่า
น่าจะประมาณสัก
เพราะมัน6-7
3-4 เดือนน่าจะได้ค่ะ
อ๋อภายในปีนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ในปีนี้
อ๋อกะว่าจะอยู่ยาวเลย
พี่คะหนูกะว่าจะอยู่ยาวแล้วหนูเป็นเอาตัวเล็กมาอยู่ด้วยก็คือพี่กับน้องเข้าไปด้วยกันเลย
อ่าอ่า
ครับ
ก็คิดว่าเออเรามาอยู่นี่ดีกว่ามันใกล้โรงเรียนลูกด้วย
เออ ครับ
แล้วมันไม่ไปไหนแล้ว
หนูขับรถจากที่นี่ไปที่สารสาสน์ประมาณ30 นาทีไม่เกิน
ครับ
ขับแบบช้าๆผู้หญิงนะคะไม่ใช่แบบขับแบบรีบ
ครับอ่าฮะไปเรื่อยๆ
อ่าใช่เพราะมันจะมีทางลัดออกไปด้านนี้พี่คนแถวนี้พี่รู้อยู่แล้วที่มันออกสายสี่
อืม ครับใช่ครับ ใช่ครับอ่า
แล้วก็ออกตรงข้างตึกที่จะออกไปไอ้ วิทยาลัยธนบุรีมั้งคะตรงนั้นแล้วก็เลี้ยวไปก็จะเข้าวงเวียนตรงนั้นถ้าเราไปทางลัดมันจะใกล้
ครับอ๋ออ่าฮะใช่ครับอืม ใช่ครับ
อ่าโดเรมอน มัน
แล้วก็ถ้า ตัวเล็กถ้าเขาไม่สบายหนูก็จะนอนห้องนี้เพราะห้องนี้ลมมันเย็น
อ๋อ อืมถ่ายเทนะครับ
ใช่ต้องเปิดทั้งสองข้างเลยค่ะ
อืม ครับ
เนี่ยถ้าเขาเป็นไข้อะไรอย่างเงี้ยก็ไปนอนกับพี่เขาไม่ได้
ไม่ใช่ดิ
คุณแม่ใส่เหรอให้คุณแม่ใส่เหรอ สวัสดีครับนี่คุณอาเป็นทหารเรือ
โอ้นี่เอาหมวกทหารเรือมาจากไหนครับ
นั่น นั่นของโรงเรียนของพี่พีเป็นโรงเรียนสารศาสตร์ก็จะใส่แบบนี้ครับ
อ๋อใส่หมวกเป็นนักเรียนทหารเรือ
ค่ะใช่นักเรียนทหารเรือ
อ๋อ
แล้วหลังคานี่พี่ไม่ต้องกลัวรั่วเลยนะคะ
ครับ
เพราะว่ามันเป็นหลังคาเหล็ก
ครับ
อ๋อหลังคาลงรถอ่ะ
อันนี้คือทำยื่นเข้าออกไปใช่ไหมครับการ
ใช่ ใช่ที่ว่าหนูทำใหม่หมดเลย
อืมอ๋อมาแล้วเนี่ยแฟนใช่ไหมครับ
อ่าใช่แฟนหนูมา
ผ้าม่านนี่เขาก็
หนูเพิ่งทำใหม่ค่ะ
เขาทำเพิ่มใหม่หมดเลย
ค่ะหนูเพิ่งทำใหม่
อ๋อ
ซื้อมาใหม่อะไรใหม่หมดเลยซักเรียบร้อย
ไม้ ไม้เมื่ออะไรที่ใส่หมดเลยใช่
ใหม่หมดเลยค่ะพี่ทุกอย่างใหม่หมด
อ๋อ
อืม
เลยพี่ต้องคิดว่าหนูทำเพื่อหนูต้องการจะอยู่
อ๋อ
จะอยู่ยาว
อ๋อ
อ่าใช่หนูไม่ใช่ว่าเออหนูอยากจะทำแบบไม่สวยอะไรอย่างเงี้ยพี่เพราะหนูต้องมาหาของดีเลย
<laughs> อยู่กับโลกกันเนาะ
ให้เขาขายแล้วราคาอะไรนะ
โอ้ทหารเรือยิงแล้วปับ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 
มีปืนด้วย
นั่น
อ่ามีปืนแต่ชอบที่มันสว่างดีอ่ะ
ค่ะมันไม่ต้องใช้แสงมาก
อืม ครับ
หนูไม่ต้องแบบว่าบางทีพี่หนูไม่ได้ว่าบัฟอะไรนะบางทีไปที่ไหนแล้วเปิดไฟตลอด
อืมมันไม่ไหวครับ
มันรู้สึกใช่มันรู้สึกอึดอัด
อืม
มันเหมือนเราไม่มีเวลากลางวันเลยมีแต่เวลากลางคืน
เออ มันเห็นแสงไงคะ
ไม่เห็นแสงไงใช่ใช่ ก็คือส่วนใหญ่